สวัสดีครับ คลิปนี้นะครับ ผมจะมาอธิบายเกี่ยวกับ holding ที่เคยทิ้งค้างเอาไว้เมื่อคลิปที่แล้วเนี่ยนะครับ ปืนแต่ละกระบอกเนี่ย มันจะมีสมรรถนะการยิงที่ไม่เท่ากันนะครับ ให้สังเกตตรงคำว่าการ mastering level นะครับ ที่อยู่ใต้เลขแดงๆที่บอกกระสุนนะครับผม sighting หมายถึง การมองเห็น คุณจะมองเห็นได้ชัดเจนยิ่งขึ้น หรือไกลขึ้น มากน้อยแค่ไหนเนี่ยนะครับ ขึ้นอยู่กับ scope ที่คุณใส่ เมื่อคุณใส่ scope ที่ไกลมากเท่าไหร่ sighting ก็จะเพิ่มมากเท่านั้น holding หมายถึงความเมื่อยล้าในการจับปืน รวมไปถึงความนิ่งในการจับปืน ถ้า holding ยิ่งเยอะเท่าไหร่ คุณก็จะยิ่งจับปืนได้นิ่งมากเท่านั้น และสามารถต้านทานแรงดีดเมื่อคุณยิงได้มากเท่านั้น ทุกครั้งที่คุณยิงออกไป เกจความเมื่อยตรงเกจแดงๆที่บอกไว้เมื่อคลิปที่แล้วเนี่ยนะครับ จะลดลง คุณจะต้องทำการกดลดปืน ซึ่งจะอยู่ข้างๆปุ่ม reload เดี๋ยวผมจะบอกให้ดูว่าเป็นยังไงนะครับผมอ๋อลืมบอกไป reloading หมายถึงความเร็วในการ reload ปืนบางกระบอกเนี่ย มันจะสามารถเพิ่มสมรรถนะการ reload ได้ ซึ่งจะทำให้คุณน่ะเปลี่ยนกระสุนได้ไวยิ่งขึ้นนะครับผม ต่อจากนี้นะครับผมจะพูดถึงความสัมพันธ์ระหว่าง holding กับเกจความเมื่อยนะครับผม เดี๋ยวผมขออนุญาตเข้า Free Fantastic นะครับ เพื่อที่จะได้เห็นเกจกันได้ชัดๆโดยที่ไม่ต้องกลัวเรื่องเวลาหมดนะครับผม คุณจะสังเกตคำว่า concentration นะครับ ที่เป็นแถบขาวๆเนี่ยนะครับ อยู่ข้างบน เกจจะลดลงเรื่อยๆอย่างต่อเนื่องแต่จะลดช้าเมื่อคุณอยู่นิ่งๆ ยกเว้นแต่ว่าปืนไหนที่มี holding ต่ำๆ เกจก็จะยิ่งลดไวมากเท่านั้น แล้วคุณลองดูตอนยิงนะครับผม เมื่อคุณยิงเนี่ย คุณจะเสียความเมื่อยไปมากเท่านั้น เมื่อเกจหมดเนี่ย เห็นไหมครับ กล้องเล็งเนี่ยจะสั่น เมื่อกล้องเล็งสั่นเนี่ยนะครับ คุณจะสูญเสียความแม่นยำไปอย่างมาก จะทำให้คุณน่ะเล็งไปที่จุดสำคัญเนี่ยได้ยากมากขึ้นเท่านั้น วิธีการฟื้นฟูเกจนะครับ คุณกดลูกศรข้างๆ ปุ่ม reload นะครับ แบบนี้กดค้างเอาไว้และรอจนกว่าเกจจะเต็มแล้วก็ปล่อย ก็จะกลับมาเหมือนเดิมได้ holding เนี่ยคุณสามารถเพิ่มได้จากการติดตั้งด้ามจับ หรือติดตั้ง rail cover นะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูว่า rail cover นะครับ หน้าตาเป็นยังไงนะครับ ให้คุณกลับไปที่ Simulator ก่อน Holding จะลดลงเมื่อคุณทำการติดตั้งชิ้นส่วนใดๆนะครับ ที่เป็นหยักๆๆๆๆหรือที่เรียกว่าราง แต่ขณะเดียวกันก็มีวิธีการฟื้นฟู Holding ได้ โดยทั้งหมดเนี่ยจะมีดังนี้นะครับ การฟื้นฟู Holding อันดับแรก คุณจะต้องทำการเปลี่ยนพานท้าย แต่สำหรับปืน M16 เนี่ยจะมีพานท้ายอยู่หลายแบบ บางกระบอกเนี่ยถ้าคุณเปลี่ยนพานท้ายไปเนี่ยนะครับมันจะช่วยเพิ่ม holding sighting หรือ reloading ได้ ก็แล้วแต่ปืนนะครับผม ถ้าปืน M16 เนี่ยให้เลือก tactical stock เพิ่ม holding หรือ reloading อะไรนะครับ ให้สังเกตที่ด้านบนของชื่อไอเทมนะครับ มันจะมีบอกที่เขียนว่า sighting บวก 20% หมายความว่าคุณจะมองเห็นได้ชัดขึ้น 20% holding บวก 40% หมายความว่าคุณจะถือปืนได้นิ่งยิ่งขึ้น และลดความเมื่อยล้าจากแรงดีดได้ 40% แต่ในขณะเดียวกันคุณจะรีโหลดช้าลง 40% นะครับ เหมือนเดิมนะครับก็คือซื้อแล้วก็ติดตั้งไป Rail Cover ที่บอกไว้ข้างต้นจะอยู่ในหน้าจอ Accessory แล้วก็เลือกที่ ETC ETC หมายถึงชิ้นส่วนอื่นๆ Rail Cover โดยปกติเนี่ยนะครับ จะมีอยู่ทั้งหมด 4 ส่วน แต่คุณจะติดได้เพียงแค่ช่องละ 1 ส่วน มันจะเป็นแบบนี้ครับ Rail Cover ซึ่งจะช่วยเพิ่ม Holding ให้นะครับ 10% แต่ถ้าคุณอยากจะติดให้ครบ 4 ส่วนนะครับ คุณก็เลือกที่ช่องต่อๆไปเรื่อยๆนะครับผม แล้วก็ติดตั้งแบบนี้ ก็จะช่วยเพิ่ม holding ได้อ้อเคล็ดลับก็คือ accessory ที่คุณติดตั้งคุณสามารถเคลื่อนย้ายได้ด้วยนะครับผม วิธีการเคลื่อนย้าย accessory ก็คือคุณกดค้างที่อะไรก็ได้นะครับ พอ accessory เนี่ยนะครับเป็นสีน้ำเงินคุณจะสามารถเลื่อนไปมาได้ วิธีสังเกตว่าคุณจะไปอยู่ตรงไหนได้นะครับ ให้ดูที่ไฟขาวๆที่วิ่งเข้ามานะครับ แต่เผอิญว่าที่ผมกดนะครับ มันเป็นแค่กล้องเล็ง มันจะเลยบังคับแค่ให้อยู่แค่ด้านบนเท่านั้นนะครับ พอคุณจะอยู่ในตำแหน่งที่เหมาะสมแล้วนะครับ คุณก็ปล่อยเอาได้นะครับผม ไหนๆก็จะบอกถึงเกี่ยวกับ status แล้วนะครับ มันมีชิ้นส่วนอีกมากมายนะครับ ที่จะมีผลต่อ status นะครับ อีกอย่างหนึ่งนะครับที่จะมีผลต่อ status นะครับ ก็คือด้ามจับ แต่ว่าปืนนี้นะครับอาจจะไม่มีผล แต่ว่ามันจะมีปืนอื่นๆเนี่ยนะครับ ที่เมื่อคุณเปลี่ยนลักษณะด้ามจับเนี่ย คุณจะเพิ่ม status ได้ อีกอย่างหนึ่งที่จะเพิ่ม status ได้เช่นก็คือลำกล้อง คือปืนบางปืนเนี่ยมันจะมีลำกล้องหลายขนาดนะครับ จะบอกว่าลำกล้องยิ่งยาวมากเท่าไหร่ holding เนี่ยนะครับก็จะยิ่งน้อยลงเท่านั้น แต่จะแลกมาด้วย accuracy หรือที่เรียกว่าความแม่นยำ ปืนเกือบทุกกระบอกเนี่ยนะครับ ยกเว้นปืนลูกซองกับปืนลูกโม่ จะมีสิ่งที่เรียกว่าที่เก็บเสียงอยู่นี่นะครับ เมื่อคุณติดตั้งที่เก็บเสียงเนี่ยจะเพิ่มความแม่นยำให้เนี่ยนะครับผม ซึ่งความแม่นยำเนี่ยนะครับก็คือจะทำให้คุณเนี่ยยิงโดนในจุดที่คุณต้องการจะยิงอ่ะได้แม่นยิ่งขึ้น ต่อให้ holding และ sighting ของคุณเนี่ยนะครับจะมากแค่ไหน แต่ตราบใดที่ลำกล้องปืนนั้นน่ะสั้น โอกาสจะโดนน่ะก็ยากมากเท่านั้นเช่นกัน มันแล้วแต่ปืนนะครับ ปืนแต่ละปืนเนี่ยจะมีวิธีการปรับ holding รวมถึงวิธีการยิงไม่เหมือนกันนะครับผม ก็จบไปแล้วนะครับกับ เกี่ยวกับ status ของปืนและรวมถึงอุปกรณ์นะครับที่มีผลต่อ status ด้วยนะครับผม ขอบคุณครับ